ให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำทุกทุกนาที ได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบ นั้น เนอ ใจก็รู้เราจะมีกันวันนี้ ถ้าตามเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ รอบสุดท้ายใช่ไหม ตั้งแต่พบกันวันนั้น น้องใจโอ้โห มีกันวันนี้ ถ้าตามเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน ยิ่งพบเจอยิ่งได้ รักเธอหมดใจ รักเธอหมดใจ
เองไม่ต้องไปวางแช่ไว้
เอางี้ถ้าเห็นจานอย่าเรื่องผมเลยถ้าไม่ปิดไมโครเวฟอะผม
เออใช่
รู้ว่าตาลจะรับผิดชอบกันเอง
แม่ก็กิน
แต่น้ำอ่ะ
แม่บอกแม่กินมื้อไหนแม่ก็ล้างของแม่เองเลย
หรอ
น้ำไม่ค่อยล้างเพราะล้างแก้ว
แต่เมื่อกี้ร้องดูนะรู้ว่า
เอาบ้า
ถึงตัววะ
คือน้ำมันชอบ
จะเอาอย่าง
เมื่อกี้เรานั่งฟัง
ใช้แก้วเยอะอ่ะ
ลอง
ก็ดีนะไม่ต้องเยอะทุกคน
ก่อนใช้แต่ตอนซ้อม
แสดงว่าตื่น
บอกกันก็
แต่ว่าถ้าเห็นจาน
ไง ไม่ตื่นหรอก
นั่นแหละแม่แม่กินมันไม่เคยถ้าแม่กินมันก็ล้าง
แต่ว่า ซาวมัน ฟุ้งไง
มันเยอะเอาไป
เลย
เราต้องร้องเลยครับ
รวม
ไม่มีการไปวางไว้
เมื่อกี้มุกร้องกันละตั้งแต่พบกันวันนั้นใจก็รู้ว่าเราจะอืม
เอาไหม
ไป
ทุกคนคะปะ ไปไหนอ่ะ
ฮึบ อ้าว
ไปไหนอ่ะ
อ๋อ
ฮะเอา
รองเท้าพี่อะรองเท้าพี่อะ
ฮะ คือเพิ่งถอดรองเท้า
เอากระเป๋าผ้าออกแล้วเอาแต่กระเป๋ามา
ดูดิ
ใส่รองเท้าไหม ใส่ใส่พี่น้ำบางใส่รองเท้าไหม ใส่รองเท้าไหมคะ
ใส่ ฮัลโหลเอากระเป๋ากระเป๋าล่างออกเนี่ย
ไม่ต้อง
เดี๋ยวพี่
น้ำใส่ป่ะ
ปังลืมยัง
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง รองเท้าไม่ต้องใช่ไหมคะ
อ้าวกระเป๋า เอากระเป๋าอ่ะ กระเป๋าไม่ต้องวางที่เดิม
อ้าวยังไง
แต่ถ้าวางก็ได้ไปก่อนนะ
นี่สิ สูงกว่าอีกแล้วนะ ดูสิ ยังไงกันเนี่ย
เชิญครับ
น้ำ
ปาครับ
ใส่รองเท้าด้วย